วันนี้พบกับ ห้า อันดับนางเอกมาสค์ไรเดอร์ที่หลายๆคนชื่นชอบ สำหรับการจัดอันดับในครั้งนี้ได้มาจากการทำแบบสำรวจจากคนจำนวนหนึ่ง ซึ่งมีทั้งผู้ที่ติดตามไรเดอร์อยู่แล้ว และคนที่ไม่เคยติดตามมาก่อน จนได้มาเป็นทั้ง ห้า อันดับในคลิปนี้ มีใครติดอันดับกันบ้าง จะมีคนที่คุณชอบหรือเปล่า ไปดูกัน อันดับที่ ห้า ทาคาซึคาสะไมจากซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ไก่มุ รับบทโดยชิดะยูมิ เกิดวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ในปี สองพันแปด เธอได้เข้าร่วมรายการพิจิโมออดิชั่นกลางปีครั้งที่ สิบหก การประกวดของหนังสือแฟชั่นแมกกาซีนพิจิเลมอน และเธอก็ได้รับรางวัลชนะเลิศจากการประกวดในครั้งนี้อีกด้วย และในปีเดียวกัน เธอก็ได้เริ่มเส้นทางในวงการบันเทิง โดยเริ่มมาจากการแสดงละครทีวีเรื่อง Triangle ต่อมาในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบสอง เธอก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในสมาชิกของวงไอดอลที่มีชื่อว่ายูเมมิรุอดอเลเซนต์ จนมาในปี สองพันสิบสาม เธอก็ได้ถูกเลือกให้มารับบทใหม่ในมาสค์ไรเดอร์ไกมุ หลังจากซีรีส์ไกมุจบไป เธอก็ได้มีผลงานต่างๆอีกมากมาย ทั้งละคร ภาพยนตร์ หรือการถ่ายแบบ และในปี สองพันสิบห้า เธอก็ได้กลับมาอีกครั้งในไกมุ โดยเธอได้มาร้องเพลงประกอบให้กับไกมุไกเด้น ซึ่งมีชื่อเพลงว่า Light of My Wish
運命はもう止められないとしても伝えたいから時間さえ超えてゆく手をく。
อันดับที่ สี่ อิซุรุกิ มิโซระ จากซีรีส์ มาสค์ไรเดอร์บิล รับบทโดยทาคาดะ คาโฮ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ในปี สองพันสิบสี่ เธอได้เป็นผู้ชนะในรายการการแข่งขัน All Japan Ninja Championship Tournament ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นการแข่งขันเกี่ยวกับนินจา ที่จะให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด เล่นเกมเหมือนกับนินจา เช่นการปาดาวกระจาย กระโดด ปีน หรือวิ่งบนกระดานลอยน้ำเหมือนนินจา และเธอก็ยังเคยจบการวิ่งมาราธอนในระยะทางถึง สี่สิบสาม กิโลเมตร ได้ในเวลา ห้า ชั่วโมงอีกด้วย ซึ่งเธอนั้นถือว่ามีทักษะด้านกีฬาที่ค่อนข้างเยี่ยมเลยทีเดียว สำหรับงานอดิเรกของเธอก็คือการเดินเล่นและกินทุกอย่าง อันดับที่ สาม โซโนดะมาริ จากซีรีส์ Mask Rider Faiz รับบทโดยยูเรียฮากะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เธอเป็นนางแบบและนักแสดงชาวญี่ปุ่นที่มีผลงานอย่างมากมาย โดยเธอเริ่มเดินทางในสายการแสดงเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จากภาพยนตร์โดโคมาเดโมอิโค จนมาปี สองพันสอง เธอก็ได้รับโอกาสให้มาแสดงละครทีวีเรื่องโดเรมิโซระ และปี สองพันสาม เธอก็ได้ถูกเลือกให้มารับบทมาริในไฟส์ นอกจากเธอจะแสดงเป็นมาริในไฟส์แล้ว เธอก็ยังเคยรับบทมิโอะจากคิบะ และยุกิจากดิเคด ต่อมาในเดือนเมษายนปี สองพันสิบเจ็ด เธอก็ได้ประกาศแต่งงานกับนักแสดงเคนตะคามากิริ จากละครเวที The Prince of Tennis อันดับที่ สอง ป๊อปปี้ จากซีรีส์ Mask Rider Ex-Aid รับบทโดยมัสุดะรูกะ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เมื่อสมัยคุณมัสุดะอยู่เกรด ห้า เธอได้มีโอกาสปรากฏตัวในรายการหนึ่งของญี่ปุ่น และเธอก็ได้รับคัดเลือกจากโปรดิวเซอร์ จากนั้นเส้นทางในวงการบันเทิงของเธอก็ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เธอได้รับโอกาสมากมายทั้งการเล่นละคร ภาพยนตร์ ถ่ายแบบ หรือแม้แต่โฆษณา
ボーイングななさんななダッシュはっぴゃくね。
何それ。
なんといっても一番の特徴は翼先端のウィングレット。そうだ。
ต่อมาในปี สองพันสิบหก เธอก็ได้มาปรากฏตัวใน Hyper Battle ดี วี ดี ของ Ghost ในบทของคัตสึมิ และในปีเดียวกัน เธอก็ได้รับบทป๊อปปี้ใน Ex-Aid สำหรับงานอดิเรกของเธอก็คือการดูอนิเมะ เต้น และร้องเพลง ซึ่งใน Ex-Aid เธอก็มีโอกาสได้ร้องเพลง People Game
動き出せ People Game この世界ヒーローゲーム駆け巡る遺伝子の
และเพลง Real Heart
どうして泣いているの、どうして笑えないの、世界は希望に満ち。
อันดับที่ หนึ่ง ชิจิมะคิริโกะ จากซีรีส์ Mask Rider Drive รับบทโดยอุชิดะริโอ เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คุณอุชิดะได้เดบิวต์เข้าวงการในเดือนเมษายนปี สองพันสิบ ทางนิปปอนทีวี ในรายการไอดอลโนอานะ ที่ตามหาสาวไอดอลผู้ขึ้นกล้อง ต่อมาในเดือนกันยายนปี สองพันสิบ เธอก็ได้เข้าร่วมกับนิตยสาร Beautiful Lady and Television นิตยสารรายเดือนของญี่ปุ่น จนมาเดือนตุลาคมปี สองพันสิบสี่ เธอก็ได้ก้าวเข้าสู่การเป็นนักแสดงอย่างเต็มตัว โดยเธอได้รับเลือกให้มารับบทคิริโกะใน Mask Rider Drive ซึ่งผลงานในครั้งนี้ทำให้เธอเป็นที่รู้จักเป็นอย่างมาก สำหรับงานอดิเรกของเธอก็คือการอ่านหนังสือการ์ตูน วาดภาพ และร้องเพลง และนี่ก็คือทั้ง ห้า อันดับนางเอกไรเดอร์ที่หลายๆคนชื่นชอบ เป็นยังไงกันบ้าง มีคนที่คุณชอบหรือเปล่า สำหรับวันนี้ทางเราต้องขอจบเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ